สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ KruFai ก็ออกมาอยู่เวรโรงเรียนนะคะ เวรกลางวันเนาะก็เลยจะพามาชมบรรยากาศนะคะ สวนสาธารณะนะคะ ทางด้านหลังโรงเรียนตรงนี้นะคะ ที่เคยถ่ายไว้ก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้เรามาดูนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่า มีน้ำขังนะคะ เพราะว่าช่วง2 วันก่อนนี่คือฝนตกหนักมากนะคะ แล้วก็สังเกตดูก็คือรถตักดินก็ตักเข้าไปลึกกว่าเดิมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดู รถตักดินกำลังทำงานตรงนู้นนะคะ ตรงนู้น ตรงนี้เขาจะทำเป็นสวนสาธารณะนะคะ ให้ชาวบ้านเนาะให้ประชาชนทั่วไปนะคะ ได้มาออกกำลังกายนะคะ จากแต่ก่อนนี่เป็นหนองน้ำ หนองน้ำชื่อหนองแวงอึมครึมนะคะ อันนี้ชื่อจริง ๆนะคะ ก็เป็นแหล่งน้ำของหมู่บ้านนะคะ แต่ถ้าทำเป็นสวนสาธารณะก็จะได้ทั้งเป็นแหล่งน้ำที่ใช้ประโยชน์นะคะ แล้วก็ <laughs> แต่ถ้าทำเป็นสวนสาธารณะก็จะได้เป็นแหล่งน้ำที่ใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นที่ออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะ เดินตรวจตราบริเวณ ในโรงเรียนนี้นะคะ เราก็มีไกด์นำทางด้วย <laughs> ไปได้ทุกที่เลยอ่ะ ดู รู้สึกมันจะถูกชะตากับน้องปลายนะคะ แดดออกก็จริงแต่ว่าอากาศเย็นมากเลยนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นอาคารที่ KruFai นะคะ ใช้ในการเรียนการสอนนะคะ ก็คือเป็นอาคาร4นั่นเองนะคะ แล้วก็เนี่ยสวนสาธารณะเนี่ยก็คืออยู่ตรงหน้าอาคาร4เลยนะคะ วิวดีมากเลย เย้เรามา ข้างบนกองดินแล้วนะคะ นี่มีตัวนี้ขึ้นมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสวนสาธารณะนี้เมื่อแล้วเสร็จแล้วจะเป็นยัง ไงนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาด้วยอ่ะ นี่หนูมา ในการลงนะคะ เราจะต้องมีจังหวะ ที่แม่นยำ ฮึบฮึบฮึบนี่ แต่ก่อนนี่เห็นแบบกองดินแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเล่นตลอดเลย ตอนนี้เราก็เดินมาใกล้ถึงรถตักดินแล้วนะคะ ทางโน้นทางโน้นดูดูดู มีคันนึงก็อยู่ข้างบนค่ะ ยังไม่ลงไปตัก คันสีเขียว แต่ว่าคันสีเหลืองกำลังตัก เย้ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่บนรถตักดินแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนกำลังเติมน้ำมัน มีถังน้ำมันข้างบนแล้วก็ตูดลงมาเติมใส่ตรงนี้ นี่มาดูใกล้ๆเลยค่ะว่ามันคันใหญ่ขนาดไหน นี่นี่นี่ และแล้วเราก็มาถึงจุดที่สามารถนั่งชมรถตักดินได้อย่างใกล้ๆเลยนะคะ นี่ บางคนอาจจะเป็นเหมือนกับอุ้ยก็แค่รถตักดินเนาะแต่ว่าคือเราลองนึกถึงตอนเราเป็นเด็กเนาะมันก็น่าตื่นเต้นอะรถคันใหญ่แล้วก็แบบทำอะไรได้แบบอุ้ยน่ามหัศจรรย์น่าทึ่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้KruFaiก็เลยมีคลิปนี้นะคะมาฝากเด็กๆนะคะ ใครที่อาจจะมีลูกมีหลานเนาะต้องชอบดูแน่ๆเลยก็เปิดให้ดูได้นะคะ นี่ กำลังตักดินออกมาเลย ข้างในนั้นก็เป็นห้องแอร์ด้วยนะคะ นั่งทำงานในห้องแอร์นะขับรถตักดิน อ๋อนี่คือกำลังเกลี่ยดินหรือเปล่าอ๋อ อ๋อตักดินมาเพื่อเป็นฐานให้ล้อวิ่งไปได้นะคะ
มาแล้ว มาทางนี้
มานั่งดูจริงๆมันก็น่าดูค่ะมันรู้สึกแบบมันน่าตื่นเต้นดีอ่ะ เนี่ยเหมือนมืออ่ะเหมือนมือแบบไปโอบดินมาแล้วก็เอามาวางแบบปล่อยวาง แล้วก็ไป ตักมาใหม่แล้วก็มาวาง นี่คันนึงคันนั้นก็กำลังจะลงไปนะคะ คันนั้นกำลังจะลงไปแต่ไม่รู้ว่าจะลงทางไหน
พี่สายว่าแม่มาทางนี้เหรอ นี่ว่ามาทางนี้แล้วก็ลงทางนี้แม่
หรือว่าลงตรงนั้นเนี่ย
พี่สายว่าแม่มันจะลงทางไหน
นี่แหละคันเขียวเราหลังจากเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะคะก็กำลังจะลงตรงนั้นเลย โอ้มีการเอาเศษไม้ออกไปก่อน แต่แรงมาก ยังไงเราก็จะมารอติดตามชมกันนะคะว่าสวนสาธารณะนะคะที่เคยเป็นหนองแวงอึมครึมตรงนี้จะเป็นยังไงนะคะ นี่แหละก็กำลังลง นี่ลงไปทำงานคู่กันแล้ว นี่ตรงนี้มีสีเขียวและ สีเหลืองช่วยกันทำฝั่งนู้นนะคะไกลๆนู้นช่วยกัน3คันเลยเขียวเหลืองแดง ดูค่ะ กำลังตักอ่ะ ดูคือล้อแบบนี้คือไปได้หมดเลย ไม่มีติดลมติดโคลนอะไรเลยอะค่ะ แบบไปได้หมดเลย เก่งมากเลย โอเคสำหรับวันนี้นะคะ KruFai ก็ต้องขอจบการพาไปดูรถตักดินเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าได้มีโอกาสแวะมาที่โรงเรียนอีกก็จะพามา ดูความคืบหน้านะคะ ของสวนสาธารณะแห่งนี้อีกเช่นเคยนะคะ ไม่แน่นะอาจจะมีรถตักดินเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะยังไงก็ฝากติดตาม KruFai ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ